มาดูหน้างานเจ้าบ่อทองครับกับเหลาน้อย โอ้ เหลาน้อยรับจบ อันนี้งานอะไรงานแก้ คืออะไร คือตรงเนี้ย ปีนั่นน่ะตรงเนี้ยขาดหมดเลยนะ แล้วก็เอาดินมาถมนี่ถมเพิ่ม เนี่ยตรงเนี้ยใครจำได้มั่ง น้ำมาเยอะมากครับปีนั้นเนี่ยขาดหมดเลยตรงนี้แต่ปีนี้เงียบเลยครับน้ำไม่มาเลย แบบไหนเนี่ยเราแบบไหนเนี่ย จังไหนแบบไหน ไหนแบบไหนแบบทำยังไงนี่ เอาเสมอไหนนี่ ฮะ เอาเสมอไหนดินนะ
ว่าเอาให้เสมอตัวนี้
บ่ พอยังดินนี่ยังเหรอ
อย่างนี่เรากลบตัวนี้
กลบไหน
นี่ วางท่อตรงนี้
อ๋อกลบท่อตรงนี้นะ
ครับ
เอามาแล้วครับน้องมะนาว โอ้ ขับรถแต่ไกลเลย มาดูฝีมือการถอยของแต่ละคนครับ
มีรถเก่งๆเกิดมันยกล้อขามไป
จานโอฝีมือระดับการ ขับรถดำนี่ไม่ต่ำกว่า20 ปีแล้วนะ ต้องถอดรองเท้าครับขับรถดำ ขับรถบรรทุก อ๋อแจกตัวได้ป่ะ งานเที่ยววะนี่ อ๋อมีแจกตั๋วครับ มาอีกไหม มาอีกไหม พอยัง ฮะ พอยัง เอานี่เอาน้ำด้วย วิ่งไม่ไกลนะแต่ว่ามันวิ่งยากทางนี่โอ้โห สุดยอด เอ็มร้อยเปิดฟ้าวะนี่
เรียบร้อยเปิดฝา
เราได้เวลาแล้วเราเอ้ยนี่
แอดมินกินยังแอดมิน
<laughs> มาแล้วครับเสียตินสมบัติย่า น่าจะงานเที่ยวครับว่ามีการแจกตั๋วด้วย อู้ เสียงอะไรวะ ปึ้งเลย กากบาทหรือเปล่า เอา ทางกว้างอยู่ครับไม่ใช่ปัญหา กว้างอยู่กว้างอยู่กว้างอยู่ บางฝุ่นนะกว้าง <laughs> รถเราก็กว้างกันแหละ นี่ถ้ารถผมได้แบบนี้นะสวยเลย แต่ก็ยังไม่ทำนะครับ รับตัวด้วย นี่แต่งประมาณเนี่ยก็โอเคนะครับ
เดี๋ยวใช่
ดูดีดู
เพิ่นบอกว่าไหนแปลงเดียวบอก
เรียบ นะครับ ดูเรียบเรียบนะครับ
ว่าไม่ไงเอาไว้รอบไปโก้ผมยกเดียว
กันชนเป็นกันชนของโรโบคอปนะครับ กันชนยื่นโรโบคอปใส่พอดีเลยครับ พอดีเป๊ะไม่ต้องตัดนะครับ โอ้ ใส่อีตันเลย เปลี่ยนเกียร์ไหม ใส่อีตันอีตัน
เป็นครับ
อ๋อเหรอ คลาสมันต่ำเหรอ
ต้องเปลี่ยนยกชุดเลยอ่ะ
อ๋อ
ซ่อมมาแล้วมัน
เอ้ยยกเกียร์ใหม่เลยอีตัน
ตีนผีอ่ะ
เออ เนี่ย
ตีนผีไปซื้อตามร้านมันไม่คือ
อ๋อ บอกแต่เขาฮะ <laughs> นี่โอ้ปึ้งเลยนะ โอ้ เบรกงีดเลยครับดิ แบมมอส นี่มีเปิดพาหมากด้วย ประสบการณ์การขับรถก็โอ้ ไม่ธรรมดาครับ ขับรถนี่เก่งครับ การถอยการอะไรนี่เซียนนะครับ
ขั้นเทพ
ขั้นเทพเลย ของผมหรือเปล่าวะเนี่ย ของผมหายดิ เสียนิดเสียนิด โอ้วีด รถโซนบ้านกรวดต้องยอมคันนี้ครับวีดแรงกว่าเพื่อนเลยครับ น่าจะไม่มีใครวีดกว่านี้แล้ว เขาบอกว่าระบบปั๊มนี่ยิงลมครับ <laughs> มีลมไปรอช่วยครับ อดีต ไม่มีโบ แต่คันนี้ไม่ธรรมดาโบอินเตอร์ โอ้ยยางใหม่ใช่ป่ะ นี่ครับจากไม่เป็นอะไรเลยไอ้หนุ่มก่อสร้างนะครับทุกวันนี้ก็ ขับรถเป็นนะครับ แต่ก่อนเขาทำงานแต่งานก่อสร้างครับเหล่าน้อย มาอยู่กับเสียตินก็ได้จับรถนะครับก็เป็น รถเก๋งรถเก๋งแล้ว ปิดท้ายกับน้องมะนาวครับคลิปนี้ ป่ะเกียร์ถอยเร็วเถอะวะ ขวาขวาขวา เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ก็เดี๋ยวเอาแมคโครมา ฝังท่ออีก น่าจะไปอีกเที่ยวหนึ่งครับ ไปด้วยนะไปด้วย อันนี้กองไว้ เหลาน้อยก็น่าจะหมดหน้าที่แล้วนะครับ ต้องเอาทะเบียนลงไหมดูว่าผมได้ยินเสียงทะเบียน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ไปด้วยไปด้วย